สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องนิยายเสียงจีนฟังเพลินขอบคุณที่ทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง ตอนนี้สามารถสมัครสมาชิกหรือส่ง Super Thanks เพื่อเป็นการสนับสนุนกำลังใจให้แอดมินได้แล้วนะคะ ตอนที่ เก้าสิบหก บันทึกแห่งหายนะ หลังจากรอดพ้นจากการเผชิญหน้ากับศัตรูที่แข็งแกร่งอย่างคาดไม่ถึงซูเหยาพร้อมกับหลินเซียวและหลี่อี้ก็กลับมายังบ้านพักลับในเมืองหลวงหลี่อี้รู้สึกเหนื่อยล้าและได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยแต่ในใจของเขากลับเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นที่จะหาคำตอบที่ต้องการ ส่วนหลินเซียวก็ยังคงหมกมุ่นอยู่กับการวิเคราะห์วัตถุโบราณที่พวกเขานำออกมาจากซากปรักหักพังของอาคารโบราณ ในขณะที่หลินเซียวกำลังทำงานอยู่นั้นซูเหยาก็ได้หยิบตำราโบราณที่พวกเขานำออกมาจากห้องสมุดลับขึ้นมาอ่านอีกครั้งเธอใช้การสัมผัสร่องรอยอดีตกับตำรานั้นทันใดนั้นภาพแวบๆก็ปรากฏขึ้นในความคิดของเธอ เธอเห็นภาพของอารยธรรมที่เคยรุ่งเรืองกำลังล่มสลายลงไปในที่สุด เธอเห็นผู้คนที่ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขในอดีตกำลังต้องเผชิญหน้ากับหายนะที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน ข้าเห็นหายนะซูเหยาเอ่ยขึ้นน้ำเสียงของเธอเต็มไปด้วยความสั่นเครือมันเป็นหายนะที่ไม่ได้เกิดขึ้นจากการต่อสู้แต่มันเกิดขึ้นจากการที่รอยแยกมิติขยายตัวอย่างรวดเร็ว หลินเซียวเงยหน้าขึ้นมามองเธอดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความอยากรู้และมันเกิดขึ้นได้อย่างไร ซูเหยาหันไปมองหลินเซียวตำราเล่มนี้กล่าวถึงว่าเมื่อรอยแยกมิติขยายตัวอย่างรวดเร็วมันจะทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่แปลกประหลาดขึ้นเธออธิบายต่อมันจะทำให้ผู้คนในโลกนี้เริ่มรับรู้ถึงสิ่งมีชีวิตที่มาจากอีกมิติหนึ่งและมันจะทำให้โลกนี้เริ่มบิดเบี้ยวไปจากความเป็นจริง หลี่อี้ที่กำลังทำแผลอยู่ถึงกับชะงักไปเล็กน้อยเขามองไปยังซูเหยาด้วยความไม่เข้าใจเจ้ากำลังพูดถึงอะไรข้าไม่เห็นจะเข้าใจเลย ซูเหยาส่ายหน้าข้าไม่สามารถอธิบายได้ด้วยคำพูดแต่ข้าจะให้ท่านได้เห็นมันด้วยตาของท่านเอง ในคืนนั้นซูเหาพาหลี่อี้และหลินเซียวไปยังสถานที่ที่เธอเคยสัมผัสได้ถึงพลังงานมิติที่เข้มข้นที่สุดมันคือป่าที่อยู่ไม่ไกลจากเมืองหลวงเมื่อมาถึงที่นั่นพวกเขาก็ต้องตกตะลึงกับสิ่งที่พวกเขาได้เห็นป่าที่เคยเต็มไปด้วยชีวิตชีวาบัดนี้กลับกลายเป็นป่าที่เต็มไปด้วยความแห้งแล้งต้นไม้เหี่ยวเฉาและมีรูปร่างที่บิดเบี้ยวไปจากปกติ นี่มันอะไรกันหลี่อี้เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงสั่นเครือข้าไม่เคยเห็นป่าที่ตายไปในทันทีแบบนี้มาก่อน มันไม่ได้ตายซูเหยาตอบแต่มันกำลังถูกรอยแยกมิติดูดกลืนพลังงานชีวิตไปเธอหันไปมองหลินเซียวและนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับอารยธรรมในอดีต หลินเซียวรู้สึกตกตะลึงอย่างที่สุดเขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าความรู้ที่เขามีจะสามารถอธิบายปรากฏการณ์นี้ได้ ตำราโบราณกล่าวถึงว่าเมื่อรอยแยกมิติขยายตัวอย่างรวดเร็วมันจะทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่แปลกประหลาดขึ้นหลินเซียวเอ่ยขึ้นอย่างช้าๆมันจะทำให้พืชพันธุ์เปลี่ยนรูปร่างและมันจะทำให้สัตว์กลายพันธุ์มันคือหายนะที่เกิดขึ้นในอดีต ซูเหยาพยักหน้าใช่และตอนนี้มันก็กำลังจะเกิดขึ้นกับโลกของพวกเราอีกครั้ง คำพูดของซูเหยาทำให้หลี่อี้และหลินเซียวรู้สึกถึงความหวาดกลัวที่แฝงอยู่ในน้ำเสียงของเธอพวกเขารู้ดีว่าหากไม่สามารถหาทางหยุดยั้งรอยแยกมิตินี้ได้ทันเวลาโลกของพวกเขาก็จะต้องเผชิญหน้ากับชะตากรรมแบบเดียวกันกับอารยธรรมในอดีต แล้วเราจะทำอย่างไรหลี่อี้ถามด้วยความกังวลเราไม่สามารถสู้กับหายนะที่มองไม่เห็นได้ ซูเหยาส่งยิ้มให้เขาอย่างอ่อนโยนเราจะทำได้เธอพูดพลางหยิบตำราที่พวกเขาค้นพบขึ้นมาเพราะในตำราเล่มนี้ มีข้อมูลที่จะช่วยให้เราหาทางหยุดยั้งมันได้ ในคืนนั้นซูเหยาและหลินเซียวเริ่มวิเคราะห์ตำราแห่งหายนะอย่างละเอียดพวกเขาค้นพบว่าในบันทึกนั้นมีส่วนที่กล่าวถึงผู้ควบคุมมิติซึ่งเป็นบุคคลที่สามารถใช้พลังมิติในการทำลายและสร้างสรรค์ได้ นี่มันอะไรกันหลินเซียวเอ่ยขึ้นด้วยความตกใจตำราเล่มนี้กล่าวถึงว่ามีคนที่มีความสามารถในการควบคุมพลังมิติและพวกเขาได้ใช้พลังนั้นในการก่อสงคราม ซูเหยามองไปยังหลินเซียวเธอมองเห็นความจริงที่ถูกซ่อนไว้ในดวงตาของเขาและคนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ในปัจจุบันเธอเอ่ยขึ้นและพวกเขาต้องการที่จะทำลายโลกนี้ให้เป็นของพวกเขาแต่เพียงผู้เดียว การค้นพบของซูเหยาและหลินเซียวทำให้พวกเขาตระหนักว่าภารกิจของพวกเขาไม่ได้มีแค่การปิดรอยแยกมิติแต่ยังต้องเผชิญหน้ากับศัตรูที่แข็งแกร่งกว่าที่พวกเขาเคยเจอมา เราจะต้องเดินทางไปยังสถานที่ที่ตำรากล่าวถึงซูเหยาเอ่ยขึ้นน้ำเสียงของเธอเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและเราจะต้องหาทางหยุดยั้งพวกเขาให้ได้ หลี่อี้และหลินเซียวมองหน้ากันพวกเขารู้ดีว่าการเดินทางครั้งนี้อันตรายกว่าทุกครั้งที่เคยเจอมาแต่พวกเขาก็เชื่อมั่นในความสามารถของซูเหยาและพร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปเพื่อปกป้องโลกที่พวกเขารัก เอาเถอะหลี่อี้เอ่ยขึ้นในที่สุดข้าจะไปกับเจ้า ข้าก็เหมือนกันหลินเซียวพูดข้าต้องรู้ให้ได้ว่าความรู้ที่ข้ามีจะสามารถช่วยโลกนี้จากหายนะที่กำลังจะเกิดขึ้นได้หรือไม่ ซูเหยาส่งยิ้มให้พวกเขาอย่างอ่อนโยนเธอรู้ดีว่าเธอไม่ได้ต่อสู้เพียงลำพังอีกต่อไปแล้วเพราะเธอมีมังกรทั้งสามตัวที่พร้อมจะร่วมเดินทางไปกับเธอจนถึงที่สุด ในตอนท้ายของคืนนั้นซูเหยาและหลินเซียวได้ค้นพบข้อมูลที่สำคัญอย่างยิ่งซึ่งเป็นข้อมูลที่จะช่วยให้พวกเขาเข้าใจถึงรากเหง้าของความขัดแย้งระหว่างราชวงศ์เจ้าและแคว้นหนานและยังชี้เป้าไปยังบุคคลสำคัญที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ในอดีตซึ่งเป็นเบาะแสที่จะช่วยให้พวกเขาได้พบกับมังกรตัวต่อไป ดูนี่สิหลินเซียวเอ่ยขึ้นพลางชี้ไปที่แผนที่ลับที่ซ่อนอยู่ในตำราแผนที่นี้ไม่ได้ชี้เป้าไปยังที่ใดที่หนึ่งในดินแดนของราชวงศ์เจ้า แต่มันกำลังชี้เป้าไปยังยอดเขามังกริมะที่อยู่ในดินแดนของแคว้นหนาน ซูเหยามองไปยังแผนที่นั้นด้วยความประหลาดใจเธอไม่เคยคิดมาก่อนว่าพวกเขาจะต้องเดินทางไปยังดินแดนของศัตรูเพื่อหาคำตอบที่ต้องการ แต่ในขณะเดียวกันเธอก็รู้สึกได้ว่ามังกรตัวต่อไปที่เธอตามหากำลังเฝ้ารอคอยพวกเขาอยู่ที่นั่นเขาคือไปหลงปรมาจารย์วรยุทธ์ผู้หยิ่งโสแต่แข็งแกร่งและการเดินทางไปยังยอดเขามังกริมะในครั้งนี้จะนำพาพวกเขาไปสู่การเผชิญหน้าครั้งสำคัญที่อันตรายกว่าทุกครั้งที่เคยเจอมา ตอนที่ เก้าสิบเจ็ด แผนที่ลับแห่งพลัง ค่ำคืนนั้นที่บ้านพักลับไม่ได้เงียบสงบอย่างที่เคยเป็นซูเหยาและหลินเซียววางตำราแห่งหายนะลงบนโต๊ะไม้ที่เต็มไปด้วยเอกสารและสมุนไพรพวกเขากำลังวิเคราะห์ตำราที่พวกเขาค้นพบอย่างละเอียดหลี่อี้ที่เพิ่งกลับมาจากการดูแลพรรคพวกของเขาในค่ายลับมองดูทั้งสองอย่างเงียบๆเขารู้ดีว่าการเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่เขาก็เชื่อมั่นในความสามารถของซูเหยาอย่างสุดใจ ในตำราเล่มนี้มีบางอย่างที่แปลกไปหลินเซียวเอ่ยขึ้นน้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความสงสัยดูเหมือนว่าจะมีหน้ากระดาษที่ถูกเย็บติดกันอย่างแน่นหนามันดูเหมือนไม่มีอะไรพิเศษแต่ข้าสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างที่ซ่อนอยู่ ซูเหยาหยิบตำราเล่มนั้นขึ้นมาเธอใช้การสัมผัสร่องรอยอดีตกับหน้ากระดาษที่ถูกเย็บติดกันทันใดนั้นภาพแวบๆก็ปรากฏขึ้นในความคิดของเธอ เธอเห็นภาพของนักบวชหรือผู้ฝึกตนในอดีตที่กำลังใช้พลังงานบางอย่างในการสร้างแผนที่และเธอเห็นภาพของชายผู้หนึ่งที่กำลังใช้มีดเล็กๆในการเย็บหน้ากระดาษเหล่านั้นเข้าด้วยกันอย่างแน่นหนา มันคือแผนที่ซูเหยาเอ่ยขึ้นน้ำเสียงของเธอเต็มไปด้วยความตื่นเต้นแต่มันถูกซ่อนไว้ในรูปแบบที่เราไม่เคยคาดคิดมาก่อน หลินเซียวมองไปยังซูเหยาด้วยความประหลาดใจแล้วเราจะเปิดมันได้อย่างไร ซูเหยาเผยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์เราจะต้องใช้ความร้อนที่ถูกต้องในการเปิดมันเธอพูดพลางหยิบสมุนไพรบางชนิดขึ้นมาแล้วเริ่มบดมันจนกลายเป็นผงละเอียดก่อนจะนำไปโรยลงบนหน้ากระดาษที่ถูกเย็บติดกัน ทันใดนั้นเองผงสมุนไพรที่โรยอยู่บนหน้ากระดาษก็เริ่มส่องแสงเรืองรองออกมาอย่างน่าอัศจรรย์ก่อนที่หน้ากระดาษที่ถูกเย็บติดกันจะค่อยๆแยกออกจากกันเผยให้เห็นภาพที่ถูกซ่อนไว้ภายใน ภาพนั้นไม่ใช่ภาพวาดแต่เป็นแผนที่ที่ถูกสลักด้วยอักขระโบราณที่ส่องแสงเรืองรองออกมาอย่างน่าอัศจรรย์มันเป็นแผนที่ที่ละเอียดและซับซ้อนเกินกว่าที่หลินเซียวจะเคยเห็นมาก่อน นี่มันอะไรกันหลี่อี้เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงสั่นเครือมันไม่ใช่แผนที่ทั่วไป ใช่ซูเหยาตอบมันคือแผนที่ลับแห่งพลังที่จะนำเราไปสู่แหล่งพลังงานที่สำคัญที่สุดในโลกเธอชี้ไปที่จุดศูนย์กลางของแผนที่ที่เปล่งแสงสีม่วงออกมาอย่างเข้มข้นที่นี่คือจุดที่รอยแยกมิติขยายตัวอย่างชัดเจนที่สุดและมันคือสถานที่ที่เราต้องเดินทางไป หลินเซียวมองไปยังแผนที่นั้นด้วยความสนใจเขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะมีใครที่สามารถสร้างแผนที่ที่ซับซ้อนขนาดนี้ได้แผนที่นี้ไม่ได้บอกแค่เส้นทางหลินเซียวเอ่ยขึ้นแต่มันยังบอกถึงกระแสพลังงานที่ไหลเวียนอยู่ในโลกมันเป็นสิ่งที่เหนือกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ข้าเคยศึกษามา และดูเหมือนว่ามันจะเชื่อมโยงกับปรากฏการณ์ดาวตกที่เจ้าเคยบอกข้าซูเหยาเอ่ยขึ้นมันคือพลังงานที่ถูกปล่อยออกมาจากวัตถุโบราณที่มาจากอีกมิติหนึ่งและมันกำลังจะทำลายโลกนี้ให้กลายเป็นเศษซากหากเราไม่สามารถหยุดยั้งมันได้ทันเวลา คำพูดของซูเหยาทำให้หลี่อี้และหลินเซียวรู้สึกถึงความหวาดกลัวที่แฝงอยู่ในน้ำเสียงของเธอพวกเขารู้ดีว่าการเดินทางครั้งนี้อันตรายกว่าทุกครั้งที่เคยเจอมาแต่พวกเขาก็เชื่อมั่นในความสามารถของซูเหยาและพร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปเพื่อปกป้องโลกที่พวกเขารัก เราจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมหลี่อี้เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นการเดินทางในครั้งนี้เราไม่สามารถพึ่งพากำลังคนแต่เพียงอย่างเดียวได้ ถูกต้องซูเหยาตอบเราจะต้องใช้ความรู้ของหลินเซียวในการนำทางและเราจะต้องใช้ไหวพริบของเฟิ่งหวงในการหาข้อมูลและเราจะต้องใช้กำลังของเจ้าในการปกป้องพวกเรา ในขณะที่พวกเขากำลังวางแผนกันอยู่นั้นซูเหยาก็ได้สัมผัสได้ถึงพลังงานที่แปลกประหลาดที่แผ่ออกมาจากจุดศูนย์กลางของแผนที่อีกครั้งมันเป็นพลังงานที่แตกต่างจากที่เธอเคยสัมผัสได้จากที่อื่นแต่มันเป็นพลังงานที่เธอรู้สึกคุ้นเคยอย่างน่าประหลาดใจ ที่นั่นมันมีบางอย่างที่กำลังรอคอยพวกเราอยู่ซูเหยาเอ่ยขึ้นน้ำเสียงของเธอเต็มไปด้วยความสงสัยมันเป็นพลังงานที่แข็งแกร่งอย่างที่สุดและข้าคิดว่ามันเกี่ยวข้องกับมังกรตัวต่อไปที่ข้าตาหา หลินเซียวมองไปยังซูเหยาด้วยความประหลาดใจเจ้าหมายถึงอะไร ในตำราเล่มนี้ซูเหยาอธิบายมีส่วนที่กล่าวถึงผู้พิทักษ์มิติซึ่งเป็นบุคคลที่สามารถใช้พลังงานมิติในการปกป้องโลกและข้าคิดว่าคนคนนั้นกำลังเฝ้ารอคอยพวกเราอยู่ที่นั่น การค้นพบของซูเหยาทำให้พวกเขาตระหนักว่าภารกิจของพวกเขาไม่ได้มีแค่การปิดรอยแยกมิติแต่ยังต้องเผชิญหน้ากับศัตรูที่แข็งแกร่งกว่าที่พวกเขาเคยเจอมา เราจะต้องเดินทางไปยังยอดเขามังกริมะซูเหยาเอ่ยขึ้นน้ำเสียงของเธอเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและเราจะต้องหาทางโน้มน้าวให้ผู้พิทักษ์มิติคนนั้นมาเป็นพันธมิตรกับพวกเราให้ได้ หลี่อี้และหลินเซียวมองหน้ากันพวกเขารู้ดีว่าการเดินทางครั้งนี้อันตรายกว่าทุกครั้งที่เคยเจอมาแต่พวกเขาก็เชื่อมั่นในความสามารถของซูเหยาและพร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปเพื่อปกป้องโลกที่พวกเขารัก เอาเถอะหลี่อี้เอ่ยขึ้นในที่สุดข้าจะไปกับเจ้า ข้าก็เหมือนกันหลินเซียวพูดข้าต้องรู้ให้ได้ว่าความรู้ที่ข้ามีจะสามารถช่วยโลกนี้จากหายนะที่กำลังจะเกิดขึ้นได้หรือไม่ ซูเหยาส่งยิ้มให้พวกเขาอย่างอ่อนโยนเธอรู้ดีว่าเธอไม่ได้ต่อสู้เพียงลำพังอีกต่อไปแล้วเพราะเธอมีมังกรทั้งสามตัวที่พร้อมจะร่วมเดินทางไปกับเธอจนถึงที่สุด ในตอนท้ายของคืนนั้นซูเหยาและหลินเซียวได้ค้นพบข้อมูลที่สำคัญอย่างยิ่งซึ่งเป็นข้อมูลที่จะช่วยให้พวกเขาเข้าใจถึงรากเหง้าของความขัดแย้งระหว่างราชวงศ์เจ้าและแคว้นหนานและยังชี้เป้าไปยังบุคคลสำคัญที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ในอดีตซึ่งเป็นเบาะแสที่จะช่วยให้พวกเขาได้พบกับมังกรตัวต่อไป ดูนี่สิหลินเซียวเอ่ยขึ้นพลางชี้ไปที่แผนที่ลับที่ซ่อนอยู่ในตำราแผนที่นี้ไม่ได้ชี้เป้าไปยังที่ใดที่หนึ่งในดินแดนของราชวงศ์เจ้าแต่มันกำลังชี้เป้าไปยังยอดเขามังกริมะที่อยู่ในดินแดนของแคว้นหนาน ซูเหยามองไปยังแผนที่นั้นด้วยความประหลาดใจเธอไม่เคยคิดมาก่อนว่าพวกเขาจะต้องเดินทางไปยังดินแดนของศัตรูเพื่อหาคำตอบที่ต้องการ แต่ในขณะเดียวกันเธอก็รู้สึกได้ว่ามังกรตัวต่อไปที่เธอตามหากำลังเฝ้ารอคอยพวกเขาอยู่ที่นั่นเขาคือไปหลงปรมาจารย์วรยุทธ์ผู้หยิ่งโสแต่แข็งแกร่งและการเดินทางไปยังยอดเขามังกริมะในครั้งนี้จะนำพาพวกเขาไปสู่การเผชิญหน้าครั้งสำคัญที่อันตรายกว่าทุกครั้งที่เคยเจอมา ตอนที่ เก้าสิบแปด ความขัดแย้งเชิงความคิด เมื่อแสงแรกของยามเช้าสาดส่องเข้ามาในบ้านพักลับที่เมืองหลวงบรรยากาศไม่ได้สงบเงียบอย่างที่เคยเป็นซูเหยาพร้อมกับหลี่อี้และหลินเซียวได้รวบรวมเหล่าชายหนุ่มคนสำคัญของเธอมาไว้ในห้องประชุมไม่ว่าจะเป็นมู่หยางที่เพิ่งกลับมาจากค่ายทหารหรือเฟิ่งหวงที่เดินทางมาในคราบพ่อค้าผ้าไหม บนโต๊ะไม้กลางห้องมีแผนที่ลับแห่งพลังที่ส่องแสงเรืองรองอยู่เบื้องหน้าของทุกคนรวมถึงบันทึกแห่งหายนะที่บอกเล่าถึงความจริงอันน่าตกใจเกี่ยวกับอดีตของโลกนี้ซูเหยาใช้เวลาครู่ใหญ่ในการอธิบายทุกสิ่งที่เธอได้ค้นพบให้กับพวกเขาฟังอย่างละเอียดตั้งแต่เรื่องของรอยแยกมิติที่กำลังขยายตัวไปจนถึงความจริงที่ว่าประวัติศาสตร์ของโลกนี้ถูกบิดเบือนไปจากความจริง ทันทีที่ซูเหยาพูดจบบรรยากาศในห้องก็เงียบสงัดลงทันทีไม่มีใครเอ่ยอะไรออกมาเลยมีเพียงสายตาที่เต็มไปด้วยความตกตะลึงและไม่เชื่อสายตาที่มองมายังเธอ เจ้าเจ้ากำลังจะบอกว่าประวัติศาสตร์ที่เราเคยศึกษามาทั้งหมดมันเป็นเรื่องโกหกหรือ มู่หยางเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือเขายึดมั่นในความถูกต้องและประวัติศาสตร์มาทั้งชีวิตและการที่ต้องมารับรู้ความจริงอันขมขื่นเช่นนี้ทำให้เขาแทบจะรับไม่ได้ ไม่ใช่เรื่องโกหกทั้งหมดซูเหยาตอบอย่างใจเย็นแต่เป็นความจริงที่ถูกบิดเบือนไปจากเดิม คำพูดของซูเหยาทำให้บรรยากาศที่เคยสงบเงียบกลับมาเต็มไปด้วยความขัดแย้งทางความคิดในทันทีหลี่อี้และหลินเซียวที่เพิ่งร่วมเดินทางไปกับซูเหยาต่างก็เริ่มถกเถียงกันถึงแนวทางการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น หากความจริงเป็นเช่นนั้นหลี่อี้เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความโกรธเราก็จะต้องใช้กำลังในการโค่นล้มผู้ที่อยู่เบื้องหลังการบิดเบือนนี้ให้ได้ เราจะต้องทำลายพวกมันลงให้หมดสิ้น ไร้สาระหลินเซียวตอบกลับอย่างรวดเร็วการใช้กำลังไม่ได้ช่วยอะไรเราต้องใช้ปัญญาและข้อมูลที่ถูกต้องในการเอาชนะศัตรูที่มองไม่เห็นเราจะต้องหาจุดอ่อนของพวกมันและทำลายมันลงจากภายใน การปะทะกันของอุดมการณ์ระหว่างหลี่อี้ที่เชื่อในกำลังทหารและหลินเซียวที่เชื่อในปัญญาและข้อมูลทำให้บรรยากาศในห้องตึงเครียดมากขึ้นไปอีกทุกคนต่างก็มองไปยังซูเหยาเพื่อหาคำตอบว่าใครคือผู้ที่คิดถูก พวกเจ้าใจเย็นๆก่อนเฟิ่งหวงเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่สงบการถกเถียงกันไม่ได้ช่วยอะไรเลยในตอนนี้เขาหันไปมองซูเหยาแม่นางซูเหยาเจ้ามีแนวทางอย่างไร ซูเหยามองไปยังเหล่าชายหนุ่มที่กำลังทะเลาะกันอย่างเอาเป็นเอาตายเธอยิ้มอย่างเข้าใจ เธอรู้ว่าพวกเขาแต่ละคนต่างก็มีแนวคิดและอุดมการณ์ที่แตกต่างกันและการที่จะทำให้พวกเขาทำงานร่วมกันได้เธอจะต้องประสานความแตกต่างของพวกเขาให้เป็นหนึ่งเดียว ข้าเข้าใจว่าพวกเจ้าแต่ละคนต่างก็มีความคิดเป็นของตัวเองซูเหยาเอ่ยขึ้นน้ำเสียงของเธอนั้นเต็มไปด้วยความหนักแน่นและมั่นใจและข้าก็เชื่อว่าความคิดของพวกเจ้าทุกคนต่างก็มีเหตุผลที่น่ารับฟังแต่การต่อสู้ครั้งนี้เราไม่สามารถพึ่งพาแค่กำลังหรือปัญญาเพียงอย่างเดียวได้เราต้องใช้มันทั้งหมด เธอเดินไปหาหลี่อี้หลี่อี้เจ้าเชื่อว่าการใช้กำลังเป็นหนทางเดียวที่จะเอาชนะศัตรูได้ใช่ไหมหลี่อี้พยักหน้าถูกต้อง แต่ถ้าเจ้าต้องเผชิญหน้ากับศัตรูที่แข็งแกร่งกว่าเจ้าเป็นร้อยเท่าเจ้าจะยังใช้กำลังอยู่หรือซูเหยาถามในโลกที่ข้าจากมาพวกเราเชื่อว่าข้อมูลคืออาวุธที่ไร้กาจที่สุดมันสามารถทำลายศัตรูได้โดยไม่ต้องเสียเลือดเนื้อเลยแม้แต่น้อย คำพูดของซูเหยาทำให้หลี่อี้ชะงักไปเล็กน้อยเขามองไปยังดวงตาของเธอที่เต็มไปด้วยความจริงใจและในที่สุดเขาก็ตัดสินใจที่จะยอมรับในเหตุผลของเธอ ซูเหยาหันไปหาหลินเซียวหลินเซียวเจ้าเชื่อว่าปัญญาคือหนทางเดียวที่จะเอาชนะศัตรูได้ใช่ไหม หลินเซียวพยักหน้าถูกต้อง แต่ถ้าเจ้าต้องเผชิญหน้ากับศัตรูที่ไม่ได้ใช้ปัญญาในการต่อสู้เจ้าจะยังใช้ปัญญาอยู่หรือซูเหยาถามในโลกที่ข้าจากมาพวกเราเชื่อว่าการกระทำคือสิ่งที่สามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้มันสามารถทำลายกำแพงที่ขวางกั้นเราได้โดยไม่ต้องเสียเวลาไปกับการคิด คำพูดของซูเหยาทำให้หลินเซียวรู้สึกอับจนหนทางที่จะโต้ตอบเขารู้ดีว่าสิ่งที่ซูเหยาพูดนั้นเป็นความจริง การที่ซูเหยาสามารถจัดการกับความขัดแย้งทางความคิดของหลี่อี้และหลินเซียวได้อย่างชาญฉลาดทำให้มู่หยางและเฟิ่งหงรู้สึกทึ่งอย่างที่สุดพวกเขารู้ดีว่าหญิงสาวตรงหน้าไม่เหมือนกับคนที่พวกเขาเคยเจอมา เธอกล้าที่จะพูดในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าพูดและเธอก็สามารถประสานความแตกต่างของกลุ่มให้เป็นหนึ่งเดียวได้อย่างน่าเหลือเชื่อ ข้าเข้าใจแล้วมู่หยางเอ่ยขึ้นในที่สุดการต่อสู้ครั้งนี้ไม่ได้มีแค่กำลังรบแต่ยังต้องมีปัญญาและข้อมูลที่ถูกต้องด้วย ถูกต้องซูเหยาตอบและนั่นคือเหตุผลที่ข้าต้องการพวกเจ้าทุกคนข้าต้องการให้มู่หยางเป็นผู้ที่วางแผนการรบข้าต้องการให้หลี่อี้เป็นผู้ที่ใช้กำลังในการต่อสู้ข้าต้องการให้หลินเซียวเป็นผู้ที่ให้ข้อมูลที่ถูกต้องและข้าต้องการให้เฟิ่งหวงเป็นผู้ที่ให้ข้อมูลที่ซับซ้อนกว่านั้น คำพูดของซูเหยาทำให้ทุกคนรู้สึกว่าพวกเขาเป็นส่วนหนึ่งของภารกิจที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เคยคิดไว้พวกเขายอมรับในความแตกต่างของแต่ละคนและพร้อมที่จะทำงานร่วมกันเพื่อเป้าหมายเดียวกัน เอาเถอะหลี่อี้เอ่ยขึ้นในที่สุดข้าจะยอมทำตามแผนของเจ้าแต่เจ้าต้องพิสูจน์ให้ข้าเห็นว่าแผนการของเจ้ามีค่าพอที่จะแลกกับกำลังคนของข้า ข้าก็เหมือนกันหลินเซียวพูดข้าจะยอมใช้ความรู้ที่ข้ามีในการช่วยเหลือเจ้าแต่เจ้าต้องพิสูจน์ให้ข้าเห็นว่ามันเป็นหนทางเดียวที่เราจะหาคำตอบที่ต้องการได้ ซูเหยาส่งยิ้มให้พวกเขาอย่างมั่นใจข้าจะทำ ในตอนท้ายของการประชุมซูเหยาได้มอบหมายภารกิจที่สำคัญให้กับชายหนุ่มแต่ละคนโดยมีแผนที่ลับแห่งพลังเป็นตัวชี้นำในการปฏิบัติงานหลี่อี้และหลินเซียวจะเดินทางไปยังยอดเขามังกริมาเพื่อหาคำตอบที่ต้องการในขณะที่มู่หยางและเฟิ่งหวงจะทำหน้าที่เป็นผู้ประสานงานและหาข้อมูลเพิ่มเติมในเมืองหลวง การตัดสินใจครั้งนี้เป็นการยืนยันถึงการเป็นพันธมิตรที่แท้จริงของซูเหยาและเหล่าชายหนุ่มและเป็นการปูทางสู่การผจญภัยครั้งใหม่ที่อันตรายยิ่งขึ้นและเป็นการยืนยันว่าไปหลงปรมาจารย์วรยุทธ์ผู้หยิ่งโสแต่แข็งแกร่งกำลังเฝ้ารอคอยพวกเขาอยู่ที่นั่น ตอนที่ เก้าสิบเก้า เงาตามติด สายลมยามค่ำคืนพัดพลิ้วเข้ามาในบ้านพักลับในเมืองหลวงซูเหยาพร้อมกับหลี่อี้และหลินเซียวกำลังเตรียมตัวสำหรับการเดินทางไปยังยอดเขามังกริมะตามแผนที่ลับแห่งพลังที่พวกเขาค้นพบมาหลินเซียวใช้ความรู้ด้านภูมิศาสตร์ของเขาในการวางแผนการเดินทางและคำนวณระยะทางอย่างละเอียด ส่วนหลี่อี้ก็กำลังลับคมดาบอย่างเงียบๆด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น แผนการเดินทางเสร็จเรียบร้อยแล้วหลินเซียวเอ่ยขึ้นพลางวางกระดาษแผ่นหนึ่งลงบนโต๊ะเราจะใช้เส้นทางนี้ในการเดินทางไปยังยอดเขามังกริมะแต่มันอันตรายกว่าทุกครั้งที่เราเคยเจอมา ข้ารู้ซูเหยาตอบแต่ข้าก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมัน ทันใดนั้นเองซูเหยาก็รู้สึกถึงพลังงานที่ผิดปกติที่แผ่ออกมาจากด้านนอกของบ้านพักเธอใช้การมองเห็นรอยแยกมิติเพื่อสัมผัสได้ถึงพลังงานที่ผิดปกติที่แฝงตัวอยู่ในเมืองหลวงเธอเห็นภาพแวบๆของเงาที่เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วในตรอกซอกซอยและการปรากฏตัวของบุคคลที่ดูแปลกไปจากเดิม เราถูกจับตามองซูเหยาเอ่ยขึ้นน้ำเสียงของเธอเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก หลี่อี้และหลินเซียวมองหน้ากันพวกเขาก็สัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่แปลกไปจากเดิมพวกเขารีบเก็บของและเตรียมพร้อมสำหรับการเผชิญหน้าครั้งแรก ศัตรูที่แท้จริงกำลังจะมาซูเหยาเอ่ยขึ้นเราไม่สามารถอยู่เฉยๆได้อีกต่อไปแล้ว การโจมตีมาถึงอย่างรวดเร็วและรุนแรงนักฆ่ากลุ่มหนึ่งในชุดคลุมสีดำที่ดูเหมือนกับเงาบุกเข้ามาในบ้านพักลับของพวกเขาอย่างไม่คาดคิดพวกเขาไม่ได้ใช้ดาบหรือกระบี่แต่ใช้พลังงานบางอย่างในการโจมตีซึ่งเป็นพลังงานที่ซูเหยารู้สึกคุ้นเคยอย่างน่าประหลาดใจ พวกมันใช้พลังมิติซูเหยาเอ่ยขึ้นระวังหลี่อี้ใช้กำลังทั้งหมดที่เขามีในการต่อสู้กับนักฆ่าเหล่านั้นเขาวาดดาบออกไปอย่างรวดเร็วและแม่นยำแต่ก็ไม่สามารถทำอันตรายนักฆ่าเหล่านั้นได้เลยแม้แต่น้อยเพราะพวกมันสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วกว่าที่ตาเห็นราวกับหายตัวได้ หลินเซียวซูเหยาตะโกนใช้ความรู้ที่เจ้ามีในการหาจุดอ่อนของพวกมัน หลินเซียวแม้จะตกใจกับสิ่งที่เขาเห็นแต่เขาก็ใช้ความรู้ด้านการวิเคราะห์ข้อมูลที่เขามีในการตรวจสอบการเคลื่อนไหวของนักฆ่าเหล่านั้นพวกมันไม่ได้หายตัวไปหลินเซียวเอ่ยขึ้นอย่างรวดเร็วแต่พวกมันใช้พลังมิติในการเร่งการเคลื่อนที่ของตัวเอง ซูเหยาเข้าใจในทันทีเธอใช้การปรับเปลี่ยนกระแสเวลาเล็กน้อยเพื่อทำให้การเคลื่อนที่ของนักฆ่าเหล่านั้นช้าลงเพียงเสี้ยววินาทีเธอใช้โอกาสนี้ในการใช้เพลงกระบี่ห้วงมิติในการโจมตีพวกมันได้อย่างแม่นยำและรวดเร็ว การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือดซูเหยาและหลี่อี้ต้องใช้ทุกความสามารถที่พวกเขามีในการต่อสู้กับนักฆ่าเหล่านั้นแต่พวกเขาก็รู้ดีว่าพวกเขาไม่สามารถเอาชนะพวกมันได้เพียงลำพัง เราต้องหนีซูเหยาตะโกนเราไม่สามารถสู้กับพวกมันได้ในตอนนี้ หลี่อี้และหลินเซียวมองหน้ากันพวกเขาไม่ต้องการที่จะหนีแต่พวกเขาก็รู้ดีว่าการอยู่ต่ออาจจะทำให้พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับความตายพวกเขาจึงตัดสินใจที่จะเชื่อในคำพูดของซูเหยาและวิ่งหนีออกไปจากบ้านพักลับ การวิ่งหนีของพวกเขาเป็นการต่อสู้กับเวลาและนักฆ่าที่แข็งแกร่งกว่าพวกเขาต้องใช้ทุกความสามารถที่พวกเขามีในการหลบหนีจากนักฆ่าที่ตามล่าพวกเขาอยู่ไม่ไกล ในขณะที่พวกเขากำลังวิ่งหนีอยู่นั้นเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากด้านหลังของพวกเขามันเป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความเยือกเย็นและน่ากลัวพวกเจ้าไม่มีทางหนีรอดไปจากข้าได้เสียงหนึ่งเอ่ยขึ้นข้าคือผู้ที่จะมาเพื่อทำลายพวกเจ้า ซูเหยาและหลี่อี้หันไปมองพร้อมกันพบกับร่างของชายผู้หนึ่งในชุดคลุมสีดำที่ดูเหมือนกับเงาที่กำลังหลบซ่อนอยู่ในความมืดมิดเขามีพลังที่แข็งแกร่งอย่างที่สุดและซูเหยาก็สัมผัสได้ถึงพลังมิติที่คล้ายคลึงกับของเธอที่แผ่ออกมาจากตัวเขา เขาคือผู้ควบคุมมิติซูเหยาเอ่ยขึ้นด้วยความตกใจเขาเป็นคนเดียวกับที่เราเจอในอดีตหลี่อี้และหลินเซียวมองหน้ากันพวกเขาไม่รู้ว่าซูเหยาพูดถึงใครแต่พวกเขาก็สัมผัสได้ถึงพลังที่น่ากลัวที่แผ่ออกมาจากตัวชายในชุดคลุมสีดำพวกเจ้าทำลายรังของข้าชายในชุดคลุมสีดำเอ่ยขึ้นและข้าจะทำลายพวกเจ้าลงให้หมดสิ้น ซูเหยาและหลี่อี้พร้อมที่จะต่อสู้แต่ในขณะที่ชายในชุดคลุมสีดำกำลังจะโจมตีนั้นเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากด้านหลังของพวกเขามันเป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความเยือกเย็นและน่ากลัวหยุดเสียงหนึ่งเอ่ยขึ้นอย่าทำร้ายพวกเขา ซูเหยาและหลี่อี้หันไปมองพร้อมกันพบกับร่างของชายผู้หนึ่งในชุดคลุมสีขาวที่ดูเหมือนกับเงาที่กำลังหลบซ่อนอยู่ในความมืดมิดเขามีพลังที่แข็งแกร่งอย่างที่สุดและซูเหยาก็สัมผัสได้ถึงพลังมิติที่คล้ายคลึงกับของเธอที่แผ่ออกมาจากตัวเขา ท่านหลงเทียนหลี่อี้เอ่ยขึ้นด้วยความประหลาดใจหลงเทียนเดินเข้ามาหาพวกเขาอย่างช้าๆเขามองไปยังชายในชุดคลุมสีดำด้วยสายตาที่เย็นชาข้าขอเตือนท่านเป็นครั้งสุดท้ายเขาเอ่ยขึ้นหากท่านทำร้ายคนของข้าข้าจะไม่ให้อภัยท่าน ชายในชุดคลุมสีดำมองไปยังหลงเทียนด้วยความไม่พอใจแต่เขาก็ตัดสินใจที่จะยอมถอยข้าจะให้โอกาสพวกเจ้าเขาเอ่ยขึ้นแต่ถ้าพวกเจ้าคิดที่จะทำลายโลกนี้ข้าจะตามหาพวกเจ้าและทำลายพวกเจ้าลงให้ได้ เขาพูดจบก็หายไปในความมืดมิดอย่างรวดเร็วซูเหยาและหลี่อี้รู้สึกโล่งใจอย่างที่สุดที่พวกเขารอดพ้นจากสถานการณ์ที่คับขันมาได้อย่างหวุดหวิด ขอบคุณท่านหลงเทียนที่มาช่วยพวกเราซูเหยาเอ่ยขึ้นอย่างจริงใจ ข้าไม่ได้มาช่วยพวกเจ้าหลงเทียนตอบด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาแต่ข้ามาเพื่อเตือนพวกเจ้าว่าการเดินทางในครั้งนี้อันตรายเกินกว่าที่พวกเจ้าจะรับมือได้ ซูเหยามองไปยังหลงเทียนเธอยิ้มอย่างเข้าใจเธอรู้ว่าเขาเป็นคนปากไม่ตรงกับใจแต่เธอก็รู้เช่นกันว่าลึกๆแล้วเขาเป็นคนที่มีความจริงใจอย่างที่สุดข้าเข้าใจเธอเอ่ยขึ้นแต่เราก็ต้องเดินหน้าต่อไปเพราะมันเป็นหนทางเดียวที่เราจะหาคำตอบที่ต้องการได้ หลงเทียนเงียบไปนานเขาไม่สามารถหาคำตอบที่จะโต้แย้งซูเหยาได้อีกต่อไปเอาเถอะเขาเอ่ยขึ้นในที่สุดข้าจะคอยเฝ้าดูพวกเจ้าอยู่ห่างๆและหากพวกเจ้าต้องการความช่วยเหลือก็ให้บอกข้า การเดินทางครั้งใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นซูเหยาและหลินเซียวได้ข้อมูลที่สำคัญอย่างยิ่งซึ่งเป็นข้อมูลที่จะช่วยให้พวกเขาเข้าใจถึงรากเหง้าของความขัดแย้งระหว่างราชวงศ์เจ้าและแคว้นหนานและยังชี้เป้าไปยังบุคคลสำคัญที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ในอดีตซึ่งเป็นเบาะแสที่จะช่วยให้พวกเขาได้พบกับมังกรตัวต่อไป ดูนี่สิหลินเซียวเอ่ยขึ้นพลางชี้ไปที่แผนที่ลับที่ซ่อนอยู่ในตำราแผนที่นี้ไม่ได้ชี้เป้าไปยังที่ใดที่หนึ่งในดินแดนของราชวงศ์เจ้าแต่มันกำลังชี้เป้าไปยังยอดเขามังกริมะที่อยู่ในดินแดนของแคว้นหนาน ซูเหยามองไปยังแผนที่นั้นด้วยความประหลาดใจเธอไม่เคยคิดมาก่อนว่าพวกเขาจะต้องเดินทางไปยังดินแดนของศัตรูเพื่อหาคำตอบที่ต้องการ แต่ในขณะเดียวกันเธอก็รู้สึกได้ว่ามังกรตัวต่อไปที่เธอตามหากำลังเฝ้ารอคอยพวกเขาอยู่ที่นั่นเขาคือไปหลงปรมาจารย์วรยุทธ์ผู้หญิงโสแต่แข็งแกร่งและการเดินทางไปยังยอดเขามังกริมะในครั้งนี้จะนำพาพวกเขาไปสู่การเผชิญหน้าครั้งสำคัญที่อันตรายกว่าทุกครั้งที่เคยเจอมา ตอนนี้สามารถสมัครสมาชิกหรือส่ง Super Thanks เพื่อเป็นการสนับสนุนกำลังใจให้แอดมินได้แล้วนะคะ ขอขอบพระคุณที่ให้การสนับสนุนช่องนิยายเสียงจีนฟังเพลินด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งโปรดติดตาม อี พี ถัดไป